สิ่งดีๆกำลังใกล้มาถึงคุณแล้ว โอ้แน่นอนครับ โอ้โห ความสุขความสำเร็จ ยืนยันเลยครับ การเฉลิมฉลอง สิ่งดีๆกำลังใกล้มาถึงคุณแล้วแน่นอนครับนี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ โอกาสต่างๆ การเริ่มต้นนะครับ ความมุ่งมั่นนะครับ ในการที่จะประสบความสำเร็จของคุณนะครับ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับบางท่านก็มีโอกาสนะครับ ได้ติดต่อกับต่างประเทศเลยครับ โอ้โหนี่ครับการเริ่มต้นใหม่ครับสำหรับบางคนที่รอคอยนะครับ ขอให้คุณเดินอย่างระมัดระวังนะครับ แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ นี่ครับ โอ้โห ออกมายืนยันแล้วครับ ความสำเร็จนะครับ โอกาสโชคลาภกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ